เฮียเก้าขาหมูบุฟเฟ่ต์69 บาท เงียบมากไม่มีคนงงเลย
ไม่มี นะ ไม่เอาฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เอา อ่ะ
กับข้าวพอทานสั่งขาหมูสั่งน้ำ คะน้าเติมไม่อั้นทั้งข้าวทั้งหมู สับให้ตามปริมาณข้าว จานแรกเติมเพิ่ม69แล้วน้ำเปล่าขวดเท่าไหร่
ฮะ ไม่เอารับให้เป็นแฟนแบบกินพี่กินแตงโม
สแกน เปิดตั้งแต่8 โมง
เดี๋ยวพี่ตักน้ำแข็งเองได้เลยนะ
น้ำแข็งฟรีน้ำ10 บาท นุ่มอร่อยหวานนำแต่ขาหมูมันไม่ร้อนอ่ะ มันเย็น แต่ว่านุ่มละลายในปาก หอมเครื่องเทศใช้ได้ อิ่มกินได้นิดเดียว กินได้แค่2 จาน แต่อันนี้พี่แพนก็ไม่ได้เพิ่มข้าวนะ เพิ่มคากิอย่างเดียว อยู่ติดถนนบางแวก แต่ว่าข้างในก็มีเนี่ยทำสีเจลทำเล็บทำอู่ ที่เห็นรถวิ่งถนนบางแวก